นี่นะ มา มาดูกันเพื่อนๆ สว่าน ซื้อมานานละ น่าจะเป็น ปีกว่าสองปีแล้วมั้ง แล้ว แบตเตอรี่มันเสื่อม คือมันหมดอายุการใช้งาน เราก็ลองไปหาซื้อดู แบตใหม่มันค่อนข้างจะแพง ถ้าแบตแท้นี่ก็ เจ็ดแปดร้อย ซื้อใน TikTok ก็สามสี่ร้อย พอดี เราก็มีพอมีความรู้ด้านช่างนะ ก็เลย เอาวะ เปลี่ยนเองเลย นี่ แบตเตอรี่ อันนี้รางแบตเตอรี่ เพราะ ฐาน วิธีการก็คือ ไปซื้อแบตใน Shopee Lazada สามจุดเจ็ด รู้สึกว่าจะ สามจุดเจ็ด โวลต์ สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย อันนี้คือรุ่น น่าจะเป็นรุ่น แล้วก็ เก้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ฮาว คำว่ามิลลิแอมป์ฮาวคือ เป็นความ อึดถึก ซึ่งของเดิมมันแค่พันห้าใช้แป๊บเดียวก็หมด อันนี้เราซื้อมาใหม่เราสามารถที่จะ อัพได้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่รวมแล้วเป็นประมาณ สิบสอง โวลต์มั้ง สามจุดเจ็ด โวลต์ น่าจะ สิบสอง โวลต์ อ้าวไปไหนละเวน สามจุด สามจุดเจ็ดคูณสาม เออกูไม่ฉลาดเลยวะ สิบเอ็ดโวลต์ โอเคได้ได้ สองโวลต์เลย โอเค วิธีการทำก็คือ เอ่อ แกะแบตที่เสียทิ้งไป เอาเอาออกนะ คือเอาออกทิ้งไปแล้วก็ อ่า แบตเตอรี่ มีหัวแรงนะครับ หัวแรง แล้วก็มี ปลั๊กนะฮะ F L U X ไม่ใช่ <laughs> U C K นะครับ โอเค นี่คือปลั๊ก แล้วก็เราก็ บัตรกีบัตรกีเอ่อ จุด จุดต่อแบตเตอรี่ก่อน อันนี้ นะครับ ต้องบัตรกีก่อน เพราะว่า ถ้าไปบัตรกีที่แบตเตอรี่เลยอ่ะ แบตเตอรี่มันจะร้อน มันจะทำให้เสียหายได้ เอ่อ แล้วหัวแรงต้องสะอาดหน่อยนะฮะ หัวแรงต้องสะอาด เช็ดแค่นี้ก็ได้ ไอ้สกอตไบรท์ที่เปียกๆนะครับ เช็ดให้สะอาด หลังจากนั้นที่บัตรกีฐานได้แล้วนะครับ บัตรกีตัวต่อได้แล้ว อันนี้คือ คือขั้วชาร์จ ตัวชาร์จของที่ที่มากับเครื่องของแท้ ยี่ห้อน่าจะเป็น Stanley มั้ง Stanley โอเค อ่า เราก็ทำการ หาอะไรจับก็ได้แต่ผมไม่มีอะไรจับผมเลยใช้หัวอะไรครีม ครีมปากตานี่แหละ จับฐาน แล้วก็บัตรกี ใช้ฟักนิดหน่อยนะครับ ก็ ต้องไวๆนะ ไวๆนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดช้าแล้วมันแบตเตอรี่อาจจะปุ้มได้ โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว น่าจะอยู่แล้ว ไม่มีไม่หลุดแล้ว โอเค เรียบร้อย หนึ่งจุด นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ขั้วลบขั้วบวก บัตรกี แต่ต้อง เอ่อ ลืมบอกไปอย่าง คือก่อนจะบัตรกีนะครับ ตรง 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 ตรงรอยบัตรกีอ่ะ มันจะเคลือบมานะครับ มันจะเคลือบ รู้สึกว่ามันจะเคลือบเป็น น่าจะเป็นเคลือบเงินมา แล้วมันจะลื่น บัตรกีไม่ติด เราต้อง ขูด ขูดก่อน ขูดให้มันเป็น นี่ ให้มันเป็นรอย กล้องอยู่ไหนวะ ให้มันเป็น นั่นแหละ เหมือนกระดาษทรายขัดก็ได้ กระดาษทรายขัดก็ได้ หรือว่า หลังจากนั้นปุ๊บ แล้วก็บัตรกี มันจะบัตรกีง่าย ถ้างั้นไม่ติดหรอก ไม่ติดแล้วแถมจะพังด้วย โอเคนะครับ แต่ต้องที่สำคัญต้องมี ต้องมี ต้องมีฟลักนิดนึง ฟลักนะครับ ฟลัก ไม่ใช่ฟัก <laughs> โอเค เตรียมหนึ่งก้อนเสร็จแล้ว ก้อนที่สอง โอเค ก็เหมือนทำเหมือนเดิม ขูด ขูดวันนี้ผมขูดเตรียมไว้แล้ว ก็บัตรกี ปึ๊บ ยิงไหนก่อนก็ได้ โอเคนะครับ ไวๆหน่อย ปึ๊บ หนึ่ง แค่ติดพอละ น่าจะอยู่ ไม่น่าจะหลุด โอเค มันไม่สวยช่างแม่งครับ มันใช้ได้ โอเค บัตรกี ปึ๊บ อาศัยความไวหน่อย เอ่อ หัวแรงต้องร้อนๆนะ หัวแรงต้องร้อนจัดประมาณ อันนี้กี่ น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าองศาอันนี้ อ๋อ หมดเลย สี่ร้อยห้าสิบองศา หัวแรงปืนก็ได้นะ หัวแรงปืนนี่น่าจะดีกว่า โอเค หลังจากนั้นก็ ทำไปทั้งเสร็จทั้งสามอัน เพราะอันนี้มันมีแค่ มันเป็นแค่สามเซลล์ นี่ติดยากหน่อย เวน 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 ติดไหมเนี่ย โอเค เรียบร้อย ขั้วลบขั้วบวกสังเกตง่ายๆนะครับ ขั้ว ขั้วบวกก็ดูมันจะมี คล้ายๆเล็กกว่านิดนึง ถ้าเป็นช่างทั่วๆไปก็จะรู้ ถ้าคนธรรมดาก็ดู ดู ดูว่าสังเกตได้ มันจะมีบอกขั้ว ขั้วบวก บวก อันนี้ลบ นะครับ ใส่ปลั๊กหน่อย ปึ๊บ เอา โอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาประกอบ เข้าแผง แผงวงจรคือคือตัวชาร์จ ตัวที่ที่จะเข้าเครื่อง นะครับ ลองดู อันนี้ต้องทำไวๆหน่อยนะฮะ มันจะมีบอกนะไม่ต้องกลัวนะเพราะถอดมาถอดแล้วมันจะมีบอกบน สามารถจะมีบอก นี่บวกก็คือ นะครับอันนี้บวกเห็นไหมฮะ มันจะมีขั้วบอกอยู่บวก ใส่ใส่บวกนะครับบวกปุ๊บ ใส่ทีละก้อน กดให้ตรง อันนี้ก็ไม่ยากนะค่อยๆดูบัตรกี อาจจะ ร้อนนิดนึงแต่ไม่มีร้อนเยอะแหละแต่ว่า เอางี้ดีกว่า เราอุปกรณ์เราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ นะฮะ ก็โอเค จัดจัดจัดให้ตรงหน่อยแล้วก็โอเคบัตรกีจะได้ไม่ยาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออให้ตรงนี้มันละลายก่อนนะปึ๊บ สงสัยต้องยอมร้อนแล้ว ร้อนดีกว่าไม่เป็นไรติดง่ายดีอะร้อนไม่ตายหรอกแป๊บเดียว โอเค ร้อนกว่านี้ยังเคยจับมาแล้ว จบ เนี่ยโอเคบัตรกี้เนี่ยอยู่แล้วไม่หลุดแล้วเพราะว่าเอาหลุดเว้ย What the fuck อ๋อลืมใส่ปลั๊กว่าแล้วไง โอเคใส่ปลั๊กหน่อย ย้ำไปหน่อยโอเคติดแน่นอน ชัวร์โอเค ชิบไปเดอะฮอส ไป โอเคหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็ อันนี้บวกอันนี้ทางนี้ก็น่าจะ คงจะเป็นลบแหละ นะครับถ้าใส่ผิดก็ไม่เป็นไรบึ้ม ระวังหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็อันนี้ ใส่ปลั๊กหน่อยจะได้ง่ายๆไม่หน่อยเดี๋ยวได้ เบีบ หายวัด ช้าไปหน่อยจริงๆต้องเร็วกว่านี้นะ ดูละ โหบึ้มเลยเป็นก้อนเลย ไม่เป็นไร ก้อนเลย จริงๆก็ซ่อมมาเยอะแล้วนะแต่ว่ามันเหมือนติดขี้เกียจ ติดติดรีบติดขี้เกียจไม่อยู่แล้วเห็นไหม ทำดีๆก็ได้ แต่ว่าไม่ขี้เกียจ อ่าจะขี้เกียจไปถึงไหนวะเนี่ยโอเค มันจะคุ้มไหมเนี่ยถ้าเสียหายเนี่ย โอเค เรียบร้อย นะครับ บวกลบ แล้วก็ โอเคแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็น ฝั่งนี้เป็น บวกลบ นี้ต้องเป็นบวก ก็ไล่ดูนะครับ ได้ดูวงจรเอาว่าเขาเขาจะเขียนบอกแหละว่าอันไหนเป็นบวกอันไหนเป็นลบ ค่อยๆต่อ ทีละฝั่งให้เสร็จ อันนี้ก็น่าจะเป็น บวก โอเค ถูกต้อง แล้วก็บัตรจีเข้าไป ใส่ปลั๊กหน่อย นะครับ จิ้มจืด ให้มันละลายก่อน กดปั๊บก็ให้ โอเค จบ อยู่แล้ว รับประกันได้ไม่หลุด ของแท้ นะครับ แต่แล้วฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งก็แค่นี้ก็ไล่บัตรกี อีกด้านหนึ่งให้เสร็จ เช็คดูด้วยว่ามันหลุดไหม ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรมาทำใหม่ ไล่ทำใหม่ ใจเย็น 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 ใจเย็นเพื่อน โอเค ด้านนี้ก็บัตรกีไป บัตรกีไม่ต้อง อะไรมากมายหรอกครับ แค่บัตรกีให้มันติดแค่นั้นแหละ บางที ไม่ต้องไปสวยหรูขนาดออกจากโรงงาน เรื่องเยอะ เอาให้ประหยัดทำงานพอนี่ เบ็ดเสร็จแล้วแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง สิบกว่าบาท สามสิบกว่าบาท ค่าตะกัว สิบห้าบาท สิบบาท เมื่อกี้ไปซื้อมา นี่ สิบห้าบาท ปลั๊กมีอยู่แล้ว เพราะชอบเก็บปลั๊ก คนแรงมีอยู่แล้ว พอดีก็พอจะเป็นช่างอยู่ นี่ไม่ต้องบัตรเกมันก็ได้ อุปกรณ์ช่างก็น่าจะมีทุกบ้านนะครับ พวกเล็กๆน้อยๆ เอ่อ โอเค อันนี้ประกอบนี้เสร็จก็เสร็จแล้ว อันนี้บัตรกีอีกนิดนึง จิ้มไป โอเค จิ้มไปปุ๊บ เสร็จแล้ว ร้อน อีกนิดนึง จะเสร็จแล้ว เอ่อ ประหยัดมากเลยนะครับ ถ้าไปซื้อจริงๆ ไปซื้อ ไปซื้อตอนที่มันโฆษณา มันก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่เนี้ยเรารู้อยู่ว่าเราทำเอง เราจะรู้เองว่า มันโอเคไหม มัน เอ้า ตกใจ อย่าทำให้ตกใจดิ จอดับ เปิดจอคอมพิวเตอร์ไว้ ดูพี่นวงอยู่ จบไหม จบไหม จบครับ โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ อ้าว ชิต เฮ้ย ทิ่มร้อนนะบุ้ย โอเค อันนี้เรียบร้อยละ มันจะดูแบบทุเรศ <laughs> ขี้เหร่นิดนึง แต่ว่า แต่มันใช้งานได้อะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปโยกไปอะไร เพราะอะไรมันใส่ใน ในบล็อกแล้วก็โอเค นี่นะครับ ประกอบคืน อันนี้ ลองใส่ดูว่ามันอยู่ไหนวะ น่าจะตรงนี้แหละมั้ง มั้ง ส่วนมากใช้ จะใช้ช่างจะใช้คำว่ามั้ง แล้วเป็นไง พังครับ โอเค น่าจะใช่ นะครับ ลงแล้ว อ่า ไอ อันนี้นะครับ อันนี้ เอ่อ สปริง ใส่สปริงเข้าไป สปริงสำหรับ เอ่อ เวลาชาร์จ มันจะมีตัวชาร์จอยู่สำหรับสปริงแล้วก็กด แล้วประกอบดูดิ นะครับ โอเค ปรากฏว่าแม่งผิด ผิดจริงๆเปล่าวะ มะม่วงโลยี่สิบ เหี้ยบ้านกูปลาหัวแตกตายห่า ขายโลยี่สิบ มาผิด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  ทำไมนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันอยู่ไงวะ แม่งไหมอ๋ออย่างงี้ ไอ้วันนี้ผิดไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนใหม่ทดลองตั้งแต่ไปก่อน โอเค โอเค แล้วก็ เออ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ แม่งมันไม่ผิด เอ้า อันนี้แตกด้วยเว้ย โอเค แล้วก็ ไม่ไงวะ โอเค นี่ Stanley ใส่เข้าไป จะบอกผิดอีกนะ ทำไมชีวิตผมมีแต่ผิดผิดผิดวะ ไม่ผิดนี่หว่าถูกแล้วนี่ โอเค พยายามหน่อย ดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลย โอเค โอเค ไม่ลงเว้ยเฮ้ย แม่งดื้อว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาหลุดเลยอ่ะ ห่วย หลุดเว้ย ไม่เป็นไร เมื่อกี้ใหม่เมื่อกี้แม่งในนี้เลย มันใส่ยากมันพลาดไปนิด มันติดฐาน ไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลาดได้เสมอ ผิดได้เสมอ ได้ไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ได้แล้ว อ๋อ มันติดไอ้นี่นี่มา ไม่ได้ ไอ้ fuck อะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดหรอก หลุดแม่งหมดเลยอ่ะ เอาหลุดอันเดียวนี่หว่า อะไร เมื่อกี้บัตรกีไม่แน่น เอาไหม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  ยิงโคตรก็ให้ อ๋อ มันในนี่ มัน มันล็อกมันตรงพอดี ถ้าเกิดเราทำ นั่นมันก็จะ ลงไป เรียบร้อย คราวนี้ไม่มีหลุด รีบจะกลับบ้านด้วยนี่ครับ จะกลับกาญจนบุรี อุทัยธานี โอเค น่าจะรอดแล้ว เดี๋ยวลองก่อนก็ได้ เฮ้ย มันลองได้ป่าวะ ลองดิ อย่าบึ้มนะเว้ย ใช่ป่าวะ อ่า โอเค แสดงว่า work เดี๋ยว อย่า อย่าทำ คน คนที่ไม่กล้าเสี่ยงอย่าทำแบบนี้นะครับ มันอันตรายนิดนึง ผมโดนมาเยอะแล้วไง ผมเลยแบบ มั่วไป ไม่มั่วหรอก ก็คือมันไม่อันตราย ไฟดี ไฟไอ้ ดี ซี ใช่ไหม ไม่ใช่ ดูด้านนี้นี่โอเค ด้านนี้ เมื่อกี้มันกดไม่ลงไง มันเลยหลุด กดแรงไปนิดนึง โอเค คราวนี้ลงแน่ โอเคแล้ว เรียบ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วก็ เอ่อ ดู ดูเช็คความเรียบร้อยอีกทีนิด ว่ามันโอเคไหม โอเค ได้ละ ประกอบคืน ใส่สปริง สำหรับ อันนี้สำหรับที่ชาร์จ เวลากด กดออกมันจะง่ายนิดนึง แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ อย่างนี้ โอเค ดูดิมันตรงเดือยป่ะ เอา บอกแล้วไงทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ง่ายหรอก ไม่ง่ายเหมือนกับการเป็นนายกหรอก เกี่ยววะ หาปากไม่ดีแล้วกูแม่งหาเรื่องโดนด่าอีก อ่า ไม่ตรงวะตรง แม่งใส่ผิด ใส่ผิดเหมือนเดิม มันต้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยกูว่าแล้วไง อืม จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ ทำไปทำมากูว่าซื้อเขาดีกว่าวะ ไม่จริงอะ ประกอบดีกว่า อ๋อ โอเค มันต้องอยู่อย่างนี้ รู้สึกว่าจะหลุดอีกแล้ว ที่จริงมันไม่ ไม่ได้อะไรมากมายหรอก แม่งแค่ไปใส่ผิดเฉยๆ แล้วหมดแต่ ขูดไม่เยอะไง เรื่องเรื่อง ถ้าใส่ได้มันก็จบแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรเลย พลาดเอง แต่ไม่เป็นไร เออ มันใส่ยังไงวะเนี่ย อ๋อ นั่นอยู่ หัว เพราะว่าอันนี้มันอยู่ฝั่งนี้ ถูกต้อง ต้องใส่อย่างนี้ แล้วก็ อ๋อ โอเค ถูกแล้ว โอ้ย แล้วนี่จะประกอบเครื่องบินได้ไหมเนี่ย แค่แบตเตอรี่แค่นี้ทำแล้วทำหลุดแล้วหลุดอีก นั่นไงใส่ไม่ได้อีกแล้ว ไอ้เวนเอ้ยเข้าแล้ว <laughs> โอ้ยกว่าจะเข้าได้ สว่างพอดี ไอ้เหี้ย แม่ง เว้ย เนี่ยเวลาทำถูกแล้วมันจะง่าย ง่ายบ่วะง่ายนี่หว่าเอ้า อันนี้ไม่ลงอีกโอเค เอาสปริงกูหายแน่เลยชัวร์หลุด นั่งไง ไอ้ กาวหยอดแม่งเลย โอเคได้แล้ว อือหืออือหือ ประกอบนะใส่น็อต แล้วก็เป็นหกเหลี่ยมอีกเพื่อ เพื่อให้ยากไงครับ จะได้ไม่ต้องซ่อมเองเอ้าหลุด อ๋ออันนี้มันหลุดใช่ มันหักนี่หว่า ไม่เป็นไร ไม่เห็นอะไรมากมาย เดี๋ยวไปใส่เครื่องไอ้นี่ก้อนนู้น โอเค อ๋อมันกรอบหมดแล้วนี่หว่าหลุด อีเวนเอ้ย นั่นไงว่าแล้วหลุดไหมล่ะ ด้านเลยได้ มันเก่ามากแล้วไงแล้วเวลาไขไปมันก็แตกมันก็หัก ได้กาวหยอดนะ อันนี้ก็หักอันนี้ก็ไม่อยู่จะรอดไหมเนี่ยโอเคได้ละ เสร็จละ อืม ไอเดือยไอเขาเรียกอะไรนะขาน็อตข้างในมันหัก ใช่ มันไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวกาวร้อนหยอดนะใช้ได้แล้วครับเรียบร้อย เอาไปชาร์จให้เต็มจบ เอ่อ ถ้าซื้อใหม่ เท่าไหร่วะ ก้อนหนึ่ง สองร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเกิดซื้อของแท้ เจ็ดแปดร้อย อันนี้ซ่อมเอง สามสิบกว่าบาทมั้ง แต่ว่าแรกๆก็อย่างเงี้ย มัน มันยังไม่เคยซ่อมอันนี้ไง ยังไม่เคยเปลี่ยนนี่ไง อันนี้อื่นเคยทำอยู่ ซ่อมแม่งทุกอย่างใน ในบ้านเนี้ยมี ซ่อมตั้งแต่ไม้ ไม้จิ้มฟันหักอ่ะ แต่กระเบือแตกก็ยังซ่อมเลยอ่ะ <laughs> โอเคบาย